เลยที่หนูแบบขึ้นชีวิตหนูจำได้เนาะจนถึงวันนี้แบบมันโตขึ้นแบบมากมายเลยหนูรู้สึกไงบ้างเอ่ย
ก็ดีใจค่ะดีใจที่แบบได้โอกาส หลายๆบทบาทอะไรเงี้ยที่มันไม่ค่อยซ้ำกันเลยอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจที่ได้แบบหลายๆคนให้โอกาสได้ลองทำอะไรที่มัน ใหม่อยู่ตลอดเวลา
งานโกอินเตอร์หนูสนใจไหมคะตอนนี้แบบดาราไทยก็แบบอย่างพี่ยาย่าอย่างเงี้ยเนี่ยหนูสนใจอย่างนั้นไหมเอ่ย
ทุกคนสนใจแน่นอนค่ะสนใจค่ะก็จริงๆก็ ถ้าไปถึงตรงนั้นได้ก็น่าจะสนุกดีค่ะ
มี
จริงๆที่ผ่านมามันมีโอกาสอะไรอย่างนี้แบบที่ยื่นเข้ามาบ้างไหมคะ
ไป cast ไหมเอ่ย
มีไป cast บ้างค่ะใช่
อ่า
หนูอยากเล่นแนวไหนอะถ้าสมมติเล่นแบบฮอลลีวูดอินเตอร์เลย
เออ
โอ
บทในฝันอะไรอย่างเงี้ย
้ แนวไหนก็ได้ทั้งนั้นเลยค่ะอยากลองแบบอยากลองไปอยู่ในกองถ่ายของต่างประเทศอยากรู้ว่าแบบ process การทำงานเขาต่างกับบ้านเราไหมแล้วแบบ มุมมองอะค่ะที่สำคัญอยากรู้มุมมองของแบบทีมเบื้องหลังแล้วก็นักแสดงของเขาอะว่าเขามองแต่ละอย่างมุมไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากรู้มากเลย
แสดงว่าการโกอินเตอร์ถือว่าเป็นเป้าหมายหนึ่ง ของณิชาที่ตอนนี้รู้สึกว่าถ้าทำได้มันก็จะสำเร็จ
ถ้าทำได้ก็จะสนุกดีค่ะมันก็จะใหม่มากเลยมันเหมือนแบบมันก็คงจะพาเราไปแบบเปิดโลกมากๆเลย
หนูได้คุยหรือว่าแลกเปลี่ยนกับใครไหมคะที่เป็นนักแสดงที่เขาไปแล้วเรารู้สึกว่าเออมันน่าลอง
เออ
ก็
จริงๆอ๋อเคยคุยกับเจมี่เจมส์ค่ะแต่ว่านานแล้วค่ะคือที่เจมไปเล่นตอนนั้นนะคะ
อ๋อ
อ๋อที่จำหมูป่า
ก็คุย ใช่ใช่ค่ะเคยถามเพื่อนเหมือนกันว่าเออไปแล้วเป็นไงบ้างแบบ
อ่า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะถามถาม
ฝันจะเป็นจริงไหมเออ
เออ
ไม่มีใครรู้ <laughs> เราก็ทำงานของเราในทุกวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
อืมแต่ว่ามันก็คือหนึ่งในสิ่งที่เราอยากทำเหมือนกันเป็นความฝันเราเรียกแบบนี้ได้ไหม
ดูเยอะ
โหถ้าหนูว่าถ้าใครได้รับโอกาสก็เป็นสิ่งที่ แบบเป็นประสบการณ์ชีวิตที่เราไม่น่าจะหากันได้ง่ายๆอะค่ะหนูว่ามันก็ดีทั้งนั้น
แต่ช่วงนี้ณิชาคิวงานเยอะมากเลยคิวเต็มเป็นทั้งปียังคะเนี่ย
ยังไม่ขนาดนั้นค่ะยังว่างนะคะจ้างได้
ก็คือละครนั่นแหละบางทีแบบว่าอาจจะแบบเรามาถึงบทวีแล้วเนาะการรับละครหลังจากนี้มันจะยากไหมมันอาจจะต้องเป็น
เออหรือว่าเรื่อง
อ๋อ ไม่หรอกค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันก็ยังมีอีกหลายบทบาทแล้วก็หลาย detail ที่เราไปได้อีกอะค่ะแล้วก็ explore เพิ่มได้อีกอะไรเงี้ยมันหนูว่างานนักแสดงมันไม่ได้แค่ทำสิ่งนี้แล้วก็จบแบบเป็นขั้นตอนนั้นนะคะเพราะว่าแต่ละบทบาทแต่ละตัวละครก็จะมี detail ชีวิตที่เราต้องศึกษาเพิ่มเติมอยู่ตลอดเลยค่ะมันก็ไปได้อีก
ก็รอไปก่อนช่วงนี้ก็คือหนัง
ดูฮาลาบาร่ากันไปก่อน
แล้วมีบทอะไรอยากเล่นเป็นพิเศษไหมคะตอนนี้
แล้ว อืม อ่ะถามใน part ของละครก็ได้อะละคร
อืม
เพราะดูเงียบๆไปไง
ถ้าพูดถึงละครอยากเล่นบทไหน
ดราม่าไหม
ลงมาหนักงานหนังมาหนักงานหนัง
ดราม่าไหมชีวิต
ซีรีส์ก็ได้หรือแบบ
Comedy มา
เออ
ซีรีส์ละครก็รอติดตามนะคะไม่นานหรอกค่ะ
อ่าจะได้เห็นอะไรที่มันแปลกไปกว่าเดิมไหมคะ
ว่า
ก็ ก็ใหม่ใหม่ค่ะ
รู้แล้วพี่อยากเห็นณิชาเล่นตลกอะลูก
เออ comedy
จริงเหรอ
เออ comedy ได้
อะไรอย่างเงี้ย
หนูเป็นคนตลกนะ
ไหม
เออ
หนูเป็นคนตลกเหรอ
โบ๊ะป้าธรรมชาติอ่ะ
หนูใบอยู่
เออ
อยากเล่นไหม
อ่าสักหนึ่งมุก
challenge นะ
ก็อยากนะคะอยากลองดูเพราะว่าเหมือนที่ผ่านมาก็จะได้งานที่มันเป็นแบบมีความดราม่ามีความแบบ dark dark หน่อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าได้อะไรที่ comedy บ้างก็ น่าลองค่ะไม่ค่อยได้เล่น
เออ
เล่นกับเจมี่เจมส์นี่แหละค่ะ
เซมิเซมก็ได้ค่ะกับใครก็ได้ทั้งนั้นเลยแบบก็อยากลองหมด
อ่ะ
อ่ะขออัปเดตหน่อยเนาะช่วงนี้เพิ่งไป wellness มาไหมคะ
Wellness
ไปทำอะไรมาในไอจี
สุขภาพหรอ
ออกไปนวดเฉย
ล่าสุด ใช่ไหมคะ
อ่
ๆค่ะ
ช่วงนี้ดูแลตัวเองดีมากเป็นไงบ้าง
า
ดูแลตัวเองดีตลอดค่ะ
เอ
อ่า
เออ
อ
แต่หนูสวยขึ้นนั่นแหละ
ใช
จริง
แบบว่า
่
มันออร่า
ณิชาบอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหมสวยขึ้น
สวยแบบฉีดยา
ออร่า
มาก
มันดุดเทปปั้นอะ
เออ
อ่าจริงๆเราก็ ใช้ L'Oreal ทาครีมทุกวัน
อ่
เออ
แบบ
ดื่มน้ำไหม
า
สระผมตลอด
อ่า
ก็เลือกคัดสรรสิ่งที่ดีให้กับตัวเอง
เออ
เวลาหนูเห็นคอมเมนต์พี่กระเทยแบบเชียร์เชียร์นี่หนูว่าไงหนูแบบ
เออ
เออ
ขำๆเลยนะเวลาเขาเชียร์กันแบบบางทีแบบฉ่ำไปเลยอะ
สวย เออ
ฉ่ำมง
อ๋อ ก็สนุกดีค่ะเราก็สนุกดี
ก็คือเป็นแบบพลังบวก
ค่ะ ค่ะค่ะ
มีคำไหนที่เราได้ยินแล้วว่ามันแปลกไหมที่ชมเราอะไรอย่างเงี้ย
ตลกอ่ะ
เออหนูไม่รู้ว่าสำหรับคนอื่นแปลกไหมที่เขาจะบอกว่า เออสวยเหมือน31 เมษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เสือมันไม่มีอยู่จริง
เพราะว่า
ใช่แล้วกว่าหนูจะ
มัน จริง
get หนูแบบอะไรคือ31 เมษาอ๋อ
อ่
ๆสวยไม่มีอยู่จริง
มันมีสัก
เอออะไรอย่างเงี้
า
อ่
ยค่ะ
นี่ไงตลกตลก
า
ตลกดีค่ะ
ตลก
เนี่ยเป็นตลกเนี่ย
อืม
อ๋อก็เนี่ยกว่าจะ
นี่เป็นตลก
เนี่ย
get อ่ะ
เออ
ค่ะ
แล้วช่วงนี้มีวันว่างไหมคะมีวันว่างบ้างไหมคะ
เออตลกธรรมชาติ
มีค่ะมีค่ะก็ balance ชีวิตโอเค
อ่า
อีเวนต์ดีใจเยอะไหมจ๊ะ
อะไรนะคะ
อีเวนต์
มีเรื่อยๆค่ะมีเรื่อย
อืม
ค่ะ
ออกงานแบบทีๆเลยไปเพราะว่าความสดใสอย่างนี้
เออ
ๆค่ะ
อ่า
แล้วเราช่วงเวลาว่างช่วงนี้ณิชาทำอะไรบ้างคะ
หมาล่าไหมคะหรือไง
เออ
มิชาไม่เห็นอ้วนเลยอะหมาล่าหนูอะ
ทำอะไรบ้าง
ก็ กินนะคะ <laughs> แล้วก็
กิน
ดูแลตัวเองชอบแบบนวดออกกำลังกายพิลาทิสโยคะอะไรอย่างเงี้ยก็ปกติค่ะ
อ่า
แล้วจะมีทริปไป surf อีกไหมคะเห็นคนชอบมากที่ณิชา
เออ
ยัง no plan ค่ะ
ลงรูป
no plan
ยัง no plan
เพราะว่าวันนั้นเห็นมุกวรณิตออกงานแล้วนางก็แบบ พูดไว้ทิ้งท้ายว่าเออถ้าว่างเมื่อไหร่เนี่ยอยากหาโอกาสไปเที่ยวกันสามคนแอปเปิลนิชา
ใช่แต่จริงๆก็มีทริปกันแล้วค่ะที่จองกันแบบคุยกันไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอาจจะไปกับเพื่อนกลุ่มใหญ่
ฮะ อื
ใช่ใช่
ในประเทศเหรอหรือนอก
ม
ต่างประเทศค่ะ
หนูว่างเหรอ
ว่าเราว่างได้เสมอค่ะ
อ่า
เออ
ถ้าจะไปเที่ยว
เออ
แต่งานเราก็ว่างไปทำงานด้วย
<laughs> ใช่ค่ะเราก็ต้อง balance ชีวิตให้ดี
อย่างตอนนี้เราของตรงเป็นไอดอลของคนโสดไปแล้วหลายคนอยากจะขอเคล็ดลับว่า
เออ
ไอดอลอะไร
ทำ จะสวยสดใสแล้วก็มีพลัง
แรงบันดาลใจ
จริง
บวกแบบนี้บางคนเขาอาจจะดิ่งไงแต่ณิชานี่คือแบบเฮ้ยเรา
มันเลิศ
ใช
เลิศดับ
ใ
่
มันปังอ่ะ
ช่สวยมาก
จึ้งมันโซะ
มันออร่ามันรับคุณ
มันโซ
เมื่อกี้พี่เขาบอกไม่มีสามเรื่องส่วนตัวเนี่ย
ไม่ส่วนตัวนะ
ใช่ปะ
ไม่ส่วนตัวนี่
นี่ให้ส่วนรวม
เฮ้ยโดนหลอก
ประชาชนนะ
อันนี้แรงบันดาล
มาวะเนี่ย
ไม่ใช่ณิชา
ใจแรงบันดาล
เคล็ดลับเคล็ดลับ
ให้ส่วนรวม
ใจ
เคล็ดลับ
เป็นไอดอลของประชาชน
อ๋อเป็นแบบเพื่อนหญิงพลังหญิงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ก็ตั้งสติเชิงบวก
อีก
ไม่หนูว่าการอยู่กับปัจจุบันมันดีที่สุดอะค่ะแบบปัจจุบันมันไม่ทำลายใครอะไรเงี้ยแบบสิ่งที่มันผ่านมาแล้วหรืออนาคตอะไรเงี้ยเราไปคิดก็อาจจะกังวลกับมันมากอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราอยู่กับปัจจุบันตรงหน้าเราก็ใช้ชีวิตของตัวเองให้ดีอะไรเงี้ยค่ะรักตัวเองอะไรเงี้ยแบบโอบกอดหัวใจ
เออ
ตัวเอง
ของเราอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คนรอบข้างอะไรเงี้ยหนูว่ามันก็ เป็นช้อยที่ดีสำหรับ ชีวิตเรานะคะ
เพื่อนหญิงพลังหญิงจริงๆ
ค่ะ
เอาเป็นว่าติดตามผลงานของณิชาได้เหมือนเดิม
ติดตามได้เหมือนเดิมเดี๋ยวก็อัปเดตเรื่อยๆเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อ อยากนิชาไปมีรอยสักด้วยไหมคะหรือว่าเป็นแทททู
เออนั่นน่ะ
เออหรือเป็นแทท
เออ
ที่เห็น
ทูหลาย
ที่เห็น
ในรูปคนเขาแวบแวบแวบ
คนแบบแคปมา
มันยังไง
เอว
คำถามยอด
คืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่แทททูอยู่แล้ว
แบบ
เป็นรอยสัก
<laughs> หนูกลัวเข็มจะตายแบบไม่
อ๋อเป็นแท
เป็นแทททู
เป็นแทททูเป็น
ในหน้า
ที่
เห็นเหรอคะ
ช่างแต่งหน้าเขาวาดให้เลย
เอ็นดู คนเข้าใจว่าหนูแบบ
เป็น
แบบ
แททูชีวิตใหม่ไปอีก
ไปหลับสุดเออ
เออ
ใช่ก็แบบใช้อายไลเนอร์ของ Royal ก็ติดทนนานไม่หลุด
อ่า
แล้วก็ใช้ fix spray ของ Royal ก็ไม่หลุดอีกค่ะ
เอ อนิชาทำเป็นรูปอะไรอะคะเป็น
ยืด
เพราะ
รูปอะไรอะ
น่าเป็นรูปดาวค่ะวันนั้นที่เขาวาดใช่
ไอ้ตรงที่มันเว้าๆนิดนึงตรงนั้นใช่
อ่
ใช่ใช่ค่ะ
ไหม
า
เลือกเองไหม
คือเรื่องของเรื่องจริงๆแล้วอ่ะหนูไป surf มาใช่ไหมคะแล้วโดนแตนทะเล
อ๋อ
แล้วมันเลยเป็นรอยจุด
โอ
สีแด้งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบตอนแรกก็แบบเอ้ยกบไหมอะไรเงี้ยเขาบอกไม่ไม่เดี๋ยวเขาวาดไปเลย
อ่า อืม
อ๋อแล้วเป็นอะไรมากไหมคะสรุป
อ๋อไม่ก็เป็นรอยแตนเต็มตัวแค่นั้นเอง
แต่ถ้า
เพราะความอยากลงน้ำอะไรเงี้ย
ให้ตัดจริงๆไม่เอาเพราะกลัวเข็ม
ไม่เอาไม่ไหวอาจจะเป็นลมก่อน
อ๋อ
ยืนยันไม่ใช่รอยสักนะคะ
ไม่ใช่นะคะไม่ใช่อยู่ไปสักมา
ค่ะ
อ่ะ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคนะคะ
โอเค
ค่ะ